สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะกลับมาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นช่วงของเลขดับล่างเนาะก็ ต้องขอแสดงความดีใจกับหลายท่านที่มีความโชคดีรวยๆกัน บางท่านก็ส่งปัจจัยเข้ามาร่วมทำบุญกันก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วกันเนาะนะคะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับยิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐานลายมือโงเห้งนะคะมากมายแก่กองเลยค่ะเนาะนะคะแล้วก็ ที่ไม่พูดไม่ได้แล้วมันเป็นวิชา เอกอุ <laughs> นะคะวิชาเอกอุคืออะไรวิชาหนึ่งเดียวคนนี้นะคะที่ทำให้อาจารย์เนี่ย มีการพัฒนาเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้อย่าง โดดเด่นมากๆเลยใครอยากเปลี่ยนชีวิตอย่างอาจารย์ต่ายที่เป็นทุกวันนี้ได้ก็สามารถเข้ามาเรียนวิชานี้เลยค่ะวิชาดาวนำโชคค่ะเป็นวิชาหรือช่องรายการของเรานั่นเองเนาะเป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับการดึงดวงดาวของวันที่จรเข้ามาและสามารถบอกได้เลยว่าเลขงวดนี้ นี่อย่างนี้เลยนะคะไม่เชื่ออย่ารบหลู่ค่ะนะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะท่านใดอยากเก่งอยากเป็นนะคะก็สามารถเข้ามาเรียนได้หลายท่านสอบถามเข้ามาหนูไม่มีความรู้ด้านดวงดาวเลยจำเป็นไหมไม่จำเป็นค่ะนะคะเพราะอาจารย์ไม่ได้เจาะลึกเหมือนการเป็นหมอดูที่อาจารย์สอนนักเรียนไปนะคะเช่น ดาวกระดุมพระเลขหนึ่งเลขออกเลขหนึ่งยากไหมไม่ยากแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพียงแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้เข้าไปบ่งบอกถึงเรื่องกระดุมพระ กระดุมพระ วินาศพันธุแปลว่าอะไรไม่ใช่ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะมันค่อนข้างจะยากลึกเกินไปเนอะดาวตัวนี้มันเป็นเกษตรเป็นพินทุบาทมันเป็นอย่างไรอันนี้ไม่ได้สอนขนาดนั้นไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะคะหรือดวงดาวตัวนี้มันเป็น อะไรอะ เป็นมหาอุดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะแค่ไปดูช่องนั้นเลขอะไรเลขนั้นออกแต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันมีทริคอีกเยอะแยะเยอะแยะนะคะอยากรู้เข้ามาเรียนค่ะเพราะว่ากว่าอาจารย์จะสำเร็จวิชานี้ได้บอกเลยว่าใช้เวลาย่างเข้าสู่ปีที่17ค่ะโอ้โห จารย์นานขนาดนี้เหรอใช่ก็ลองผิดลองถูกมาตลอดเลยนะคะเลขของเราถ้าเกิด คนที่เข้ามาเนี่ยจะเห็นเลยว่าเลขของเราก็ไม่ค่อยพลาดนะคะแต่ หลายท่านอาจจะบ่นนะคะว่าตัวเลขมันเยอะ อันนี้ยอมรับค่ะ <laughs> ไม่ได้เถียงเลยนะคะเลขของเราเยอะ ดังนั้นถ้าอยากได้เลขที่ตัวเลขที่น้อยลงไปนะคะแบ่งเบาภาระลงไปก็สามารถที่จะ เข้าส่วนของ VIP ได้จะได้ลดเลขตัวเองลดเลขไปอุ้ยตายละ ลืมอีก ลืมอะไรลืม ทักษะพารวยเดี๋ยวไปดูช่องทักษะพารวยละกันนะคะว่าจะเดินออกไปแล้วก็หยิบแล้วก็ทำนู่นทำนี่แล้วก็ลืมเลยไม่เป็นไรค่ะนะคะไปดูช่วงของทักษะพารวยเอาก็แล้วกันเนาะนะคะพอดีอาจารย์วางไว้ตรง โต๊ะข้างโต๊ะทำงานนะคะมันก็เลยลืม <laughs> ข้างโต๊ะยังลืมอีกเหรอก็ มันไม่ได้ข้างเป๊ะไง กองนี้วางนี่ <laughs> เนาะโอเคไม่เป็นไรเข้าใจกันนะประมาณนั้นก็เป็นเลขที่ค่อนข้างจะ สุดติ่งของจันจริงๆนะโดยเฉพาะช่วงของรายการใหม่ที่ทุกคนถามหาโจทย์จันกันสูงที่สุดเลยอาจารย์อย่าลืมส่งเลข อะไรนะพ่วงเพชรมาให้ด้วยนี่โดดเด่นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะนะคะ ช่วงนี้ต้องขอโปรโมทของเลขพ่วงเพชรนิดนึงเพราะว่า คนถามหาเยอะมากนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าเลขเหล่านี้เป็นเลขวิ่งนะคะเป็นเลขวิ่งวิ่งไง วิ่งเหนือวิ่งใต้ดึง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 เนาะประมาณนั้นแต่เผอิญว่า2งวดที่ผ่านมานะคะงวดที่แล้วเป็นงวดแรกของช่วงของพ่วงเพชรนำโชคนะคะก็เข้า42เต็มเต็มงวดนี้ล่ะ40เต็มเต็มก็จะมีหลายท่านเข้ามาบอกว่าโอ้โหเลขมันเยอะอยากได้เลขน้อยอาจารย์ก็จัดเลขน้อยให้แต่บอกก่อนนะคะว่าเลขตรงนี้คือเลขวิ่งนะคะเลขวิ่ง เลขที่จับตัวเดียวนะคะประมาณนั้นแต่เลขของ เลขเด็ดตาทิพย์เป็นเลขที่เอาไปจับคู่ ไม่งงนะ เดี๋ยวจับให้ดู นะคะเลขเด็ดตาทิพย์เป็นเลขที่คุณต้องเอาไปจับคู่ซึ่งมันก็มีไม่กี่คู่หรอกเช่น3อะไร3 1อย่างนี้ค่ะนะคะออกทั้ง3ตัวบน2ตัวบนและ3ตัวล่างด้วยนะคะประมาณนั้นแต่ว่าแล้วแต่งวดเนาะแต่เลขก็จะไม่ทิ้งห่างจากตรงนี้นะคะแต่ต้องบอกก่อนว่า อันนี้คือเลขเด็ดตาทิพย์เนาะนะคะก็จะออกประมาณแนวนี้เนาะ ถามว่าวันนี้เลขมัน ต้องบอกเลยว่าเลขมันเป็นเลขที่น่าอัศจรรย์นะคะทำไมเหรออาจารย์ก็มันเป็นเลขไปตรงกับเลขของ วัดทับกระดานซึ่งงวดก่อนอาจารย์ไปไหว้พระที่วัดทับกระดานเนาะนะคะไปการแล้วก็เลยไปไหว้พระที่ทับกระดานด้วยเพราะเขาบอกว่ามีงานอาจารย์ก็เลยไปนะคะไปไหว้ที่หุ่นหนึ่ง <laughs> มีหลายหุ่นเลยนะหุ่นหนึ่ง 2 3 4 5เนาะอาจารย์ก็ไปไหว้หุ่นหนึ่งแล้วก็ไป เซียมซีไม่ได้จับลูกบอลเซียมซีเพราะทั้งจับทั้งเซียมเนาะงง <laughs> นะคะไปจับไปเซียมซีมาเนาะปรากฏว่าอาจารย์ได้137นะคะแต่ว่าที่ Amazing ไม่เท่านั้นค่ะเพราะว่ามันเป็นพ.ศ.เกิดของพุ่มพวงดวงจันทร์คือ 2504 นะคะและวันที่แกเสียชีวิตก็คือวันที่ 13 นี่นะคะแล้วก็ลูกชายแกนะคะคุณเพชรจับลูกบอลขึ้นมาได้331มันจะเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอและเป็นอย่างนี้ทุกปีด้วยอันแน่นะคะเราก็เลยมีความรู้ว่า เนาะใครมีโอกาสไปไหว้ก็ไปนะคะที่วัดทับกระดานนะคะนะเลขพุ่มเพชรนะคะเป็นเลขที่น่าถามหาคนถามหาเยอะมากเลยก็ฝากไว้ในดวงใจละกันสำหรับที่ท่านที่ถูกกับเลขพุ่มเพชรนะคะอยากจะทำขนมซื้อขนมมาฝากนะคะกุมารพุ่มเพชรก็ ส่งขนมมาให้น้องกินได้นะคะหรือ อยากจะ ให้เป็นปัจจัยเงินแล้วกันกลัวของส่งมาแล้วเสียอ่ะก็ส่งมาเป็นปัจจัยเพื่อเอาเงินไปทำบุญให้กับน้องพ่วงเพชรนะคะประมาณนี้เนาะ อาจารย์ก็ติดผิดนะเป็นชอช้างรอเรือเนาะเพี้ยน อ่ะช่างมัน นะได้ทุกอย่าง <laughs> เนาะสำหรับสูตรหนึ่ง ขออธิบายนิดนึงเพราะว่าบางท่านบอกว่า2ตัวหนูกินไม่อิ่มอาจารย์หนูขอ3ตัวได้ไหมได้ค่ะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งนะคะสูตร2จะเป็นแนวนอนแบบนี้เนาะนะคะสูตรหนึ่ง ต่างกับสูตร2อย่างไรสูตรหนึ่งคือบัตรไม่หวั่นแม้หวั่นมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะแต่ถ้าเบิ้ลหามอะไรเอาไม่อยู่นะคะแต่สูตร2ล่ะไม่หวั่นแม้หวั่นมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นั่นเห็นไหมเนาะประมาณนี้ อย่างวันนี้นะคะก็มาดูที่ล็อกศูนย์ค่ะออก054แต่เลขที่ออกคือ504นะคะแต่ถ้าเราไปดูสูตร2นะคะที่ล็อก4นะมันก็จะออก405หรือดูที่ล็อก5ก็จะออก504ตรงๆเลยอย่างนี้นะคะประมาณนี้เนาะนะคะแล้วทำยังไงถึงได้สูตร1สูตร2มาครอบครองนะคะเพียงแค่คุณบูชาหิน1เส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีนะคะซึ่งสวดมนต์ไปแล้วตัวเลขก็จะขึ้นหรืออาจจะเป็นพี่หินถูกหวยนะคะพี่หยกขาวนะคะให้โชคทางด้านเรื่องการถูกหวยเนาะแล้วก็ปีเสียเปลี่ยนสีนะคะมีโชคเมื่อไหร่ปีเสียจะเปลี่ยนเป็นสีแดงหรือสีชมพูนั่นเองนะคะและอื่นๆอีกมากมายนะพิมพ์คำว่าขอดูรูปเข้ามาเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้แล้วเลือกพิจารณาเอาว่าอยากได้แบบไหนนะคะประมาณนี้เนาะ1เส้นนะคะจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวด ได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1ฟรี1สูตรเลยค่ะนะคะสำหรับ3เส้นนะคะคุณจะได้ VP ของอาจารย์ต่ายไปจนถึงวันที่สิ้นเดือนมิถุนายนเดือนปีหน้าเลยโอ้โหแจกสมบัติขนาดนั้นเลยเหรอใช่ใช่นะคะประมาณนี้เนาะนะคะ อยากได้ก็ทักเข้ามาพิมพ์ว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์ส่งไปให้เนาะแล้วก็ถ้าเป็นของราศีไหนจะจับเงินล้านงวดนี้ไปอยู่ในราศีกันค่ะเอ๊ะอาจารย์จริงเหรอถอยคลิปไปดูได้เลยค่ะว่าอาจารย์พูดจริงไหมอาจารย์ให้เลขในราศีกันคือ4004นั่นเองค่ะนะคะส่วน ทักษะพารวยก็เข้านะคะแต่อาจารย์ไม่ได้ไปมาไปดูในคลิปหน้าแล้วกันเนาะนะคะประมาณนี้โอเคค่ะสำหรับเลขดับบนนะคะเลขดับบนงวดนี้เนาะงวดนี้ออก04เราก็มาสแกนดูกันนะคะว่าเลขของเราดับเอาอยู่ไหมตูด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  ตูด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 นี่ดับบนของเราเอาอยู่อีกแล้วอยู่อีกแล้วเอาอยู่ตลอดเลยนะ นะคะถ้าเราสังเกตดูมันเข้าทุกคลิปเลยไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดตาสี เลขเด็ดตาทิพย์เลขเด็ดตาสี ขำตัวเองเลขเด็ดตาทิพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นเลขของพ่วงเพชรนะคะหรือเลขดับบนดับล่างนะคะสี่รายการแล้วนะหรือจะเป็นเลขราศีไหนจะจับเงินล้านก็เข้าในราศีกันหรือจะเป็นทักษะพารวยก็เข้าหมดเลยนะคะพูดง่ายๆออก6คลิปเข้า6คลิปโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะคะดูเป็นผลงานเนาะสำหรับงวดนี้อยากรู้ว่าดับอะไรตามคลิปไปเพราะมันเป็นเลขดับที่ลดต้นทุนของเรานั่นเองเราจะได้ไม่ต้องไปลงทุนเยอะแยะ นะคะเรามาดูผลงานเลขดับล่างกัน สำหรับเลขดับล่างในงวดนี้นะคะก็คือ ออก3 ออก31เรามาสแกนดูกันตูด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  ตูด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 นั่น13นะคะไม่ใช่31ดังนั้นดับล่างของเราจึงเอาอยู่อีกแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะในวันที่1กรกฎาคมนะคะ กัน1กรกฎาคมปี67อาจารย์ให้เลข28 13 77 43 00 48 21 70 45 11 33 81แล้วก็01แล้วก็44ค่ะอ่ะแคปหน้าจอกันนะคะ เอาไปลดต้นทุนกัน1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคค่ะอาจารย์มั่นใจว่าน่าจะทันนะก็ เพื่อเป็นการลดต้นทุนให้กับทุกๆท่านเนาะจะได้ไม่ต้องไป ลงทุนอะไรที่อาจารย์คิดว่าเลขนี้ไม่น่าจะมาแต่เราว่ามันน่าจะมาก็เล่นน้อยหน่อยนะคะเราจะได้ไม่ต้องไปแบกภาระ จะได้ไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะคะไม่มาจะได้ไม่เสียใจเนาะเพราะว่าจากสถิติเลขดับบนดับล่างของเรา เอาอยู่ทุกงวดนี่ภูมิใจว่าภูมิใจนะคะประมาณนี้เนาะลองดูค่ะว่าเป็นแนวทางในการเลือกเล่นเนาะนะคะเนาะประมาณนี้ก็อยากให้ทุกคนรวยๆค่ะแล้วยิ่งเศรษฐกิจช่วงนี้มันก็เป็นเศรษฐกิจที่เขาเรียกว่าบ้าบอ <laughs> นะเศรษฐกิจอะไรก็ไม่รู้บ้าบอนะคะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดนะคะแล้วก็ ล่าสุดก็ถูกบริษัท ยิกยักษ์ไม่ยิกยักษ์ยักษ์ใหญ่ยิกยักษ์ยักษ์ใหญ่ของเราก็ ถูกปลดพนักงานเป็นเรือนพันนะคะหลายพันคนเนาะก็เข้าใจนะเศรษฐกิจมันแย่นะคะแล้วก็พนักงานหลายบริษัทก็มีการลดพนักงานลงเพื่อเป็นการลดต้นทุนบางบริษัทถึงกับปิดบริษัทไปจำนวนมากนะคะแล้วเราจะหวังการทำงานค่อนข้างจะยากอ่ะอันนี้พูดตรงๆเลยนะเพราะว่าอาจจะด้วยวัยที่อาจารย์มากขึ้นแล้วอาจารย์ก็เลยมองว่าการเป็นลูกจ้างไม่ได้ทำให้เรารวยเลยแต่ก็ต้องทำนะคะเพราะว่า ต้องอึดอดทนเอาไว้สู้เอาไว้นะคะเพราะว่างานหายากจริงๆนะคะแล้วก็หาอาชีพอื่นเข้าไปเสริมทำหลายๆอาชีพนะคะเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินใครที่รวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำแบ่งให้คนอื่นเขาทำ <laughs> อย่างนั้นเลยนะคะโอเคค่ะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้นะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะอยากเข้า VP พิมพ์คำว่าขอดูรูปอยาก จะซื้อปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินเนาะนะคะมูลค่าจากปกติ 2,999 ลดเหลือ 1,500 บาทนะคะ เหลือจำนวนจำกัดแล้วนะคะหมดแล้วก็หมดเลยเนาะนะคะหรือถ้าท่านอยากจะร่วมทำบุญกับอาจารย์ต่ายพิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญหรือถ้าท่านอยากจะส่งขนมนมเนยให้น้องเขากินนะคะน้องให้น้องเขาเสวยน้องเหวยพูดผิด <laughs> ให้น้องเขาเหวยนะคะก็พิมพ์คำว่าขอที่อยู่ส่งขนมนะคะประมาณนี้เนาะหรืออยากจะเรียนวิชาดาวนำโชคก็ดีสูตรหนึ่งก็ดีสูตรหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยนะคะคุณลงทุนแค่เพียง 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองแต่คุณได้กำไรเป็น 20,000 อยากได้แบบนี้ไหมอยากได้ มา <laughs> นะคะอาจารย์จะมีเคล็ดลับหรือกลวิธีหรือการหาหลักเด่นๆออกมาทำให้คุณรวยได้อย่างแน่นอนแต่คุณทำด้วยหรือไม่เท่านั้นเองง่ายนิดเดียวสำหรับอาจารย์นี่ค่ะโอเคอาจารย์คงจะต้อง bye bye นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกริ๊งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วเนาะมาช้าดีกว่าไม่มาค่ะนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ